สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา สอนทำรูปหกเหลี่ยมนะคะ หรือว่ารังผึ้งนั่นเองจากโปรแกรม Photoshop นะคะ ค่ะสำหรับวิธีทำอย่างแรก ถ้าเราเปิดมา อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเปิดมาเราก็คลิกที่ไฟล์ Open แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการตัดมา สมมติเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ พอได้มาแล้วจากนั้น เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ค่ะเพื่อสร้างรูปหกเหลี่ยม เสร็จแล้วเพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอเท่าเทียมนะคะ ก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ลากนะ ปรับลากได้ด้วยการกด Ctrl T นะคะ วางค่ะ จากนั้นพอได้เราก็กด Enter ค่ะรูปก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะคลิกขวา ที่ตรงนี้ แล้วก็ ค่ะ จากนั้นรูปตรงนี้นะคะ เราจะทำการลากขึ้นไปข้างบนแต่ มันตอนนี้มันมีรูปกุญแจอยู่ เราก็ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็กดโอเค จากนั้นลากขึ้นไปข้างบนค่ะ จากนั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็กด Alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ กดตรงนี้ ค่ะ ก็จะได้รูปหกเหลี่ยม ตามที่เราต้องการเนาะ เราสามารถปรับขนาดได้ ด้วยการกด Ctrl T นะคะ ปรับขนาดรูป ค่ะ จากนั้นเราก็ต้องทำการรวมรูปภาพนะคะ ด้วยการกด Ctrl E ค่ะ ก็จะได้เป็นรูปหกเหลี่ยม จากนั้นก็ทำการบันทึก ไฟล์ พี เอ็น จี ก็เป็นการ ทำรูปหกเหลี่ยมอย่างเสร็จเรียบร้อย